หน่วยนั้น
เอ้ย
เด้อ
นี่แหละ
นั่นแหละ
โอ้กันเนี่ย
เฮ้ดี <laughs> หุ่งก้านยาว
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้า กลับมาจากป่าหน่อไม้บ่าวเคนเพิ่นไปครัวสวนเพิ่นผู้ มื้อนี่เป็น
แดด แดดบ่ฮ้อน
แมน
แต่อบอ้าว
กับมีเรื่องสิมาแจ้งพี่น้องมื้อนี่
อบอ้าว
ว่า
<laughs> หมาน้อยหาย
ข้าวปั้นหาย
ข้าวปั้นหาย
หายแต่เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนเมื่อที่สามตอนนี้เราเห็น
คิดว่าเออเดี๋ยวมันก็มาผัดมิดแบบนี้
ไปใส่
นี่จ้ะเหลือแต่ข้าวปุ้นนี่เด้อข้าวปุ้นกับไอ้เสือ
กระปุ้นกระปุ้นอยู่นี่ปะ
นี่ดินอนอยู่ใต้ท้องรถนี่ดิ
แมว
แมวแมวก็หายหนึ่งตัว
ตัวผู้
แต่แมวเนี่ยน่าจะติดสัตว์แมวเนี่ยน่าจะไปหาผสมพันธุ์
เดี๋ยวประมาณ
เออ
แต่หมานี่แหละก็เห็นหมาน้อย
ไอเสือเด้อผู้ไกลๆผู้พี่น้องแห่งถามหามายังอยู่ครบหรือบ่ตัวติ๊กก็ว่าอยู่ครบ มีมือก่อนทะเลมันไปมันบ่ได้มันก็บ่ได้ไปใส่ดอกจ้ะ มันไปเล่นน้ำคนเพิ่นมาหว่านเข่าอยู่นาทุ่งนาบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอามันมือเลี้ยงหรือบ่ มันเชื่องหมาทั้งกระปุ้นข้าวปั้นเห็นคนนี่เล่นกอดแข้งกอดขาเพิ่นค่ะจนรำคาญผู้ใดมาซื้อหมงหุงน้ำสติ๊กเพิ่นก็ยังรำคาญ มันบ่ได้เห่าได้หอนเลยจ้ะมันเล่นนำนี่ มันไปเล่นนำสติ๊กเห็นอยู่ไปทั้งสองโตเลยทั้งข้าวปุ้นข้าวปั้น ไปมือหนึ่งมือสองว่ามือล่าสุดนี่แหละบ่เห็นข้าวปั้นมาถ้าเพิ่นเอามือเลี้ยงก็อย่าดอกว่า ก็บ่ได้ว่าก็สงสัยเพิ่นหั่นแหละเพิ่นผู้มาเฮ็ดเวียกอยู่นา พูนช่วงผู้ก็บ่ไกลจาก นี่ปานใดจ้ะมันไปเล่นนำ มันเชื่องดีซะ ก็เป็นไปได้ว่า เพิ่นอาจจะเอามันมือเลี้ยงโอ้ยหมาอีหยังคือมาเชื่องแท้เอามือเลี้ยงกว่าหน้าก็อาจสิเป็นไปได้จ้ะมันบ่เห็นถ้าว่ามันตายถึงรถชนละแวกแถวนี้สาวติ๊กบ่าวเคนก็พากันเลาะเบิ่งเลยก็บ่เห็นถ้าเห็นมือนี่ออกมีกลิ่นแล้วบวกกับรถหน้าบ้านสติ๊กเพิ่นก็บ่ได้ขับเร็วขนาดนั้นเขาก็บ่ได้มักไปเล่นนำทางจ้ะเขาก็นอนอยู่ใต้ท้องรถเล่นอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แต่ถ้ามีคนมาเอ็ดเวียกอยู่แถวนี้หัน เขาสิไปหาทั้งข้าวปุ้นข้าวปั้นเลยแหละเขาสิแล่นไปหาแล้วก็ไปเล่นนำเป็นมิตรมาก บ่ได้เห่าได้หอนไผดอก นี่แหละ สรุปแล้วก็คือมาแจ้งพี่น้องว่าหมาสติ๊กหายเด้อจ้ะไอ้ข้าวปั้นน่ะเป็นตัวผู้ คิดฮอดมันอยู่เดียวนี้จักมันไปทางไหน มาบัดนี้เว้าหลายก็หิวข้าวจะเพิ่งกลับมาจากป่าหน่อไม้นี่แหละ
อือฮึ
เก็บมาหุงซุปก่อน
ดีงามเลยสิ เอ้ย เหมือนนี่นานสุดเลยแต่คือโอ่ง
พี่น้องจ๋าในต้นเดียวกันเห็นบ่
ก็คือกันเลย
มันมีทั้งหน่วยปุ้มหน่วยยาว หน่วยนั้นคือเป็นในหั่นล่ะ นี่ดิ
เจ๋งกว่าเพื่อนเลย
เออที่เหลือหมูเขาเป็นแบบนี้ได้
แซ่บเลยแต่ว่าหวานคู่ต้น
แซ่บ
หวานคู่ต้น
เนื้อแน่นตำน้ำกรอบ
คนติดใจอยู่เบิดเลยเพิ่นมาซื้ออยู่เรื่อยที่ละ
แมน เจ้าติ๊กขายคู่มือ
ที่ละสิบละสาวสามสิบบาทยี่สิบบาทอยู่
เออ สามสิบยี่สิบสิบบาทได้คู่มือจะมึงหุงยังมือนี่แหละยังบ่ได้เบิ่งมันดกนี่พี่น้องจ๋าเบิ่งไหมหน่วยนี่น้อยมันพุ่นน่ะไปหายอดผู้ ผู้ยอดเพิ่น โอ
ออกใหม่ได้ฮะชุดใหม่แล้วฮะ
้ ชุดใหม่เลยนี่โอเคเลย
ทุกต้นเลยออกชุดใหม่
เขาแต่งไปเลยได้เหนียวหน่อยเดี๋ยวมันแน่นเกินก็มันออกใหม่แล้วพู
ออกใหม่รับฝนนี่มั้ง
นี่สติ๊กเก็บขายด้วยช่วงนี้ หน่วยละสิบหน่วยละเศร้าก็ว่าไป นี่บอกเคนเก็บมังหุงต้นนี้ให้น้ำเนี่ยจะเอาตำ
กันยาน
มังหุงก้านยาวพี่น้องไปเคยเห็นมังหุงก้านยาวเนี่ยมาเบิ้งมาเบิ้ง
โอ้โห ตัดถิ่มได้นี่ทีแรก ตัด มันเป็นต้นผู้
มันเป็นต้นผู้นี่บอกเคนเลยตัด
ตัด
มันละออก ออกหมากออกผลอีกนี่จ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกเพิ่นนี่ดิ
แตกใหม่ ดอกผู้
ดอกผู้
จริงนี่ แต่ก็ยังมีติด ลูกมาให้เสยอยู่
นี่นี่บอกเคนสติ๊กจะเอาหน่วยนี่ไปตำมังหุงก้านยาว
กันยา
เด็ดมาทั้งลูกเลยเด้อ
นี่แหละ
นั่นแหละ นี่ดิ
การยา
<laughs> มังหุงก้านยาวเอาถือดู นั่นแหละมังหุงก้านยาวไผเคย
การยาผลึก
เออเขามีแต่ทุเรียนก้านยาว
ยังอีกสามสี่ลูก
อืมเอาหน่วยนี้ก็พอ
แต่ชุดใหม่ก็จะเป็นผู้อีกคือเก่า เนาะ
แมน
ไม่เห็นดอกแม่เลยโอ้
ไปไปเก็บมังหุงซุก
โหซุก
ไปทางนี้แหละเลาะไปทางนี้แหละ ชุบ
ล้มนี่
เออแล้วก็พี่น้องจ๋าต้นที่ว่ามันเคยล่มนะล่าสุดนี่ล่มมาอีกเอาบ่อยู่จ้ะ
ขาดพวกไม้เมื่อค่ำกระจายมัด
อืม ดู
เป็นค่ำเลย
ดิ ขยามัดเดี๋ยวค่อยเอามาเสริมปลูกใหม่
อืม
โอ้ลมลมลม
มันจะซุกนี่ชุดใหม่ออกดกขนาดเลยต้นเลย
เอ นี่ชุดใหม่ออกผู้พี่น้องเห็นบ่
ชุดใหม่ออก
ยอดยอดเพิ่นผู้แน่นเลย
แต่นั่นแหละแต่
แสดงว่าพันธุ์นี้เป็นมังหุงพันธุ์ดกเนาะบอกเคนเนาะ
แม่นแต่ถ้าเป็นชุดชุดสองไปแล้วเนี่ยมันเริ่มสิ
ลูกเล็ก
บอกอ่าลูกเล็กออกดกแต่ลูกเล็ก
เออนี่ชุดแรกที่พาพี่น้องเก็บตั้งแต่พี่
อืม
ขึ้นไปพี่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 สาวติ๊กก็เก็บไปทำบุญทำบุญหลายรอบเลยเนาะ
ที่
เบิ่งมันออกใหม่นี่จ้ะเบิ่งแม่
ถ้าฝนมาที่ลองให้สาวเบิ่งว่ามันจะกลับมาใหญ่อีกเนี่ย
เนาะ
ถ้ามันบอกกลับมาใหญ่ฮะก็สิปลูกสลับเสริมเลย
โอ้ยชุดชุดแรกมันจะหน่วยใหญ่ไปนี่ชุดต่อไปมันก็อาจจะ
นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวอืม
ขนาดอาจจะลดลงเนาะ แต่ว่าความดกพี่น้องจ๋าทุกข้อเลยผู้
เหมือนเดิม
แล้วก็จับอีกได้บ่ได้หล่นได้
บ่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 เล่น หน่วยก็กินนั่งกับประทาน
บ่ได้ว่า ข่อยดกเลยข่อยสิหล่นทิ่มบ่จ้ะเอ้าเก็บเลย หน่วยนั้นพร้อม
นำก็เบาทานทั้งคนทั้งเป็ด
หลักๆกะ
เป็ดแน่คนแน่
คนเน่เป็ดเน่เด้
ปอกแช่ตู้เย็นโอ้ยแซ่บ
เดี๋ยวที่คิดทายให้เบิ่งความดกของของสายพันธุ์เพิ่นใบใหญ่ๆไว้นี่แหละพี่น้องก็ถามว่าสายพันธุ์หยัง
ดก ท่วม <laughs> มาจากกัน
บอกตรงๆเลยว่าบ่จักว่ามันชื่อสายพันธุ์หยังเพราะว่าบอกเคนไปหาเก็บเห็ดปวกอยู่กระบี่แล้วไปเจอต้นเพิ่นอยู่ภูเขา
แม่น แม่น
เลยเห็นหน่วยเพิ่นซุกแล้วเก็บมากินแล้วเอาเม็ดเพิ่นมาเพาะ
เก็บมา ก็เลยเป็นแบบมันผสม หลายตัวมั้งเพราะมันมีทั้งยาวทั้งสั้นทั้งปุ้ม
บ่รู้คือกัน
เนาะ
เกสร
เออ
มันผสมกันนั่นแหละเนาะ
ในป่าอืม
ถ้าถามว่าชื่อสายพันธุ์มะฮุ่งว่าอะไรบ่จัก
ดกขนาด แซ่บอีกต่างหากนะ
เนาะ
อืมมันแซ่บมันหวาน
แซ่บ
มันกรอบ
ตำกะแซ่บ
แต่ใบนี่ผู้ใดมากระทวกเพราะคุ้ง พันธุ์อะไรมะละกอพันธุ์อะไรคือบ่เคยเห็น
ใบมัน
เนาะแต่
ใบใหญ่อีหลีแล้วก็
คือเนี่ย
บ่เป็นเส้นเส้น
เห็นบอดต้นฮะ ทีแรกมันเป็นแบบนี้ไหมอ่ะจำไม่ได้แล้วหรือว่ามันเป็นใบสามเหลี่ยมฮะเป็นแบบนั้น
บ่เป็นเป็นแบบนั้นเลยมะหุ่งผู
นั่นดิมันใบที่ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
ปกติใบมะหุ่งมันจะเป็นแบบนี้
เป็นยักษ์มา
เออยักยักแบบนี้แต่นี่มันเป็นแบบนี้เนาะ
ติดเลยเปิ้งเซิงอยู่
ไผ่ไปไผ่มากระท่วง
เคยเห็น
แล้วตึกก็ออนซอนเด้ออนซอนในความดกของเพื่อนหน่วยเพื่อนออกชุดสองอันนี้ค่ะเพราะว่าชุดแรกเขาเก็บ กินเก็บขายเก็บอะไรหมดแล้วเนาะ
จากหน่อยก็กระจายเต็มแถวบ้านเขาแล้วเพื่อได้ไปหลาย
เพราะว่า เพราะว่าบอกเคนสติ๊กให้หน่วยซุกแจกหน่วยซุกเพิ่นไปหลายบ่เพิ่งอย่าพิงมันสิล่ม
หน่วยซุกหน่วยอย่าง แจกหน่วยซุก เอาไป เอาไปเพาะเอาเด้อนั่นแหละ
เออ
เป็นบ่เป็นก็ว่ากัน
ถ้าไผ่ได้ไปหันบอกเลยว่ามันดก
มันดกเฉพาะได้เด้อ
พันนี่ค่ะ อืม
โอเคก็สิกำลังที่ขยายเพิ่มอีกอยู่
นี่เดี๋ยวเน่นบอกบอกเคนบอกหูผูได้เอาจริงๆก็ได้
ว้าย นั่นตึ๊บ
โอ้นักขนาดเลย
นั่นตึ๊บ
พุ่นน่ะ ยาวพร้อม
เดี๋ยวให้ที่เก็บไว้ลองเบิ่ง
ฮะ
จะเก็บไว้หน่วยยาวๆ
อ๋อมังหุงผูฮะแหละ
เก็บให้มันใหญ่ฮะนะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันใหญ่ส่ำใด
แต่เดี๋ยวติ๊กเสียไปปอกเปลือกตำก็พี่น้องหิวเข่าและสิตำซั่วก็
แตกแล้ว ขมิ้นขึ้นฮะแตกแล้ว
อ๋อขมิ้นขึ้นเดี๋ยวไปไว้หน้าบ้านเนาะอันนี้หูคมงาม ผักแป้น ตัดกินจนว่าเดี๋ยวตัดแล้วมันก็ขึ้นตัดแล้วมันก็ขึ้นกินน้ำกับบัทันพี่น้องเอ้ย ความงามของผักแป้นแล้วจ้ะนี่ดิ เนื้อเพิ่น แน่นซำใดแต่ที่แน่ๆหันนักเนาะ
เป็นแน่นใช่ไหม
มันคือมึงหุ่งผูได้สติ๊กชิมมึงแล้วหวานหวาน ว้าวเสียงพี่เล็กกินน้ำ ตำกินเที่ยงนี่แหละ ออกจากป่าละไม้เมื่อยเมื่อย ฟาดตำมึงหุ่งก็น้ามือนี่ตำซั่ว มีเม็ดอยู่บอกโอเครุ่นดู
แน่นอยู่หน่อยแต่ว่า
อืมเนื้อแน่นแน่น เฮ้ยมีเม็ด หล่นออกมาแล้ว โอ้ยมีเม็ดเห็นดิหลายขนาดเลย
โอ้ยเม็ดหลายขนาด อืม
ซับทางนี้สิแบบนี้อ่ะสติ๊กซับให้แล้วกันจ้ะสิพาพี่น้องแซ่บๆแบบนี้
อืม
ใช่ปะ
ครับ ก้อนนึงตัดขาไปเลยกินได้สองก้อน
<laughs> เค้กวันเกิดเมื่อคืน
แค่ไหมของน้องลำดาฝอยทอง ลำดารู้ ชอบชอบกินฝอยทอง
อืม เค้กมะพร้าวของสติ๊ก
แล้วติ๊ก
โอเคก็ชอบกินโมเมนต์บอก
ชอบมะสองมะพร้าวกับ
มะพร้าว
ฝอยทอง
มะพร้าวอ่อน
อืม อร่อย
ยังอาบน้ำไม่ได้นะ เพราะฉีดยา
อืม
จับฉีดยาพี่น้อง
เราติ๊ก
ตัวมอมแมมจังหน่อย
เราติ๊กกิน
พอกินกินเลยก็ได้สติ๊กถ่ายพี่น้องเบิ่งเอาสำนี้ก็ได้นี่อืม
ตำซั่ว ตำซั่วกับมักสะตอ
แล้วก็ผักบุ้ง
บุ้ง
นี่เด้ นี่แหละเมนู คือสีสวงดีสติ๊กอยากกินส้มๆเผ็ดเผ็ดแบบจวดๆ
ข้าวก็ยังไม่ทันมายังไปสียังไม่ทันมา
ส่วนบ่าวเคนจะกินของหวานกินเห็นเบิดเลยเด้อ
นี่เข้าไป ครับ
กินเห็นได้ตัดขาไปเลย
นี่ก็ขาวดู
<laughs> กินได้เบาหวานขึ้นไปเลย
อืม
ว่าขึ้นดอกพูดน้อยๆนี่เดี๋ยวจะไปเป็นเบาวงเบาหวาน นี่อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยปอกแช่ตู้เย็นเนาะนี่นี่หน่วยนี้หน่วยนี้ อันนี้น่าจะเป็นของเป็ดเห็นแบบนี้บ่ได้เป็นอย่างเด้อข้างในเด้อ
มันจะเป็น น่ากินทุกหน่อย
ส่วนเม็ดหาสติ๊กหาเตรียมเลยแหละแต่เอาไปตากแดดสติ๊กเตรียมถุงเพาะเลยผสมดินไว้เลยเห็นดิถุงเพาะสติ๊ก
ผ่าพี่น้องเบิ่งเนื้อมันค่อย มาตากแดด จริงมันไม่ได้เป็นอย่าง อืม
ดิ
อืมเนี่ย
ดิเนื้อไม่ได้เป็นหยัง
ไม่เป็นอย่างนี้
เม็ดมะนาวก็สีเอาไว้ใส่ตะกร้าตากแดดไว้เพาะ
นี่เลือกเอา เพราะ
เตรียมดินแล้วแหละฮะเดเอาถุงแกงแล้วก็จิ้ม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 
อือ
ให้ระบายน้ำแล้วก็สิเอาเม็ดมะฮุ่งไปลงถุงละสองเม็ดแล้วค่อยเลือกเอาต้นที่แข็งแรงที่สุดเนาะ
ใช่
เอาไว้แบบหนักฝนมาจริงๆพอดีมัน ต้นมันสูงเราจะได้
สลับเปลี่ยนไปเรื่อย
แม่น นี่เด้
ปลูกอ้อมไปเลย
ปลูกให้อ้อมโอ้สรุปแล้วก็คือได้ขายพี่น้องจ๋า
ได้ขายได้ขาย
หน้านี้ได้ขายเพราะว่าอย่างเพราะว่าสติ๊กขายบ่แพง
เนี่ย
สติ๊กเห็นเลยในตลาดราคาที่สติ๊กขายนี่คนละครึ่งเลย
อยากมีงานมีการเพื่อนก็มาซื้อหลายอยู่นะ
แม่นเราต้องปลูกไว้อีก
ปลูกไปอีก อาจจะลงคะนาแถวยาวไปเลยก็อย่ามันนะ
นี่ บะ โอ้ยลงอ้อมที่อ้อมเฮือนนี่ก็ไล่ได
เป็นแบบใดก็อย่ามัน อยู่ปลูกเต็กเขา
มันฮดบ่ไหวหน้าแรงค่ะ
บ่ฮดแล้วแล้วแต่
แต่ว่าหน้านี่ยอมรับเลยว่าบุงหุงแพงมาก
เพลงเพลง
หน่วย หน่วยน้อยๆนี่ยี่สิบบาทในตลาดเนาะคือว่าแหละ
อย่างนี้ยังสามสิบ
หึ
สามสิบสามสิบห้าประมาณนี้
บ่อยู่บ่
ประมาณนี้
เนาะ
เนี่ยนี้เหี่ยวเหี่ยว
หน่วยห้าหกสิบเจ็ดสิบผู้แปะร้อยผู้หน่วยนั่นน่ะ
พูดเลย แพงอีดีมะละกอบ้านเฮา
เออหน้านี่
จักแหละมันก็อาจสิแพงกูที่แหละเฮาบ่เคยซื้อ
เนาะ
เฮาอยู่ใต้เฮาก็บ่เคยซื้อหาเก็บตามป่าตามดงเอา
เนาะมันขึ้นเองตามสวนปงสวนปาล์มตามภูคงภูเขานกหนูคาบไป
มันเกิด มี หนูเนอคาบไป
นั่นแหละ
บ้านเฮามันบ่มีมันบ่มีหยังคาบไป
บอกเคนสติ๊กตั้งแต่มาอยู่บ้านก็บ่เคยซื้อบังหุงกิน
บ่เคยบ่เคย
ถ้าซื้อก็ซื้อตำสำเร็จไปเลยหนนะ
ใช่ใช่อืม
แต่รู้แล้วว่าเออหน้านี่มันแพงแล้วคนก็ซื้อนะ
ปลูกไว้ ช่วงนี้เต็กนี่
เดี๋ยวเขาสิลงเพิ่ม
เดี๋ยวคนเริ่มลงนาแล้วผักก็สิแพงแบบนี้ผักบุ้ง กำละสิบละซาว
น้อยๆนี่เนาะ
มักถั่วสี่ห้าฟักสิบฟักบ่ฮอดบ่บ่ฮอดสิบฟัก
สิบบาท บ่ฮอดหาฟัก
ห้าหกฟักสิบบาท
อืม อ่ะสาวติ๊กเกิด
เนาะ
<coughs> คุยเว้าหลายยายห้างคือเว้าอะไรสาวติ๊กกะ
อยากให้ที่ท่านะ
โยมันสิซิงเลยเนาะค่ะแต่ว่าอยู่ยากเลยได้เจ้าของเลยตักเข้าปากเรื่อยๆเรื่อยๆของหวาน
กินสตอดิ <laughs>
เอาลาพี่น้องเลยจ้ะบ่มีอย่างมือเนี่ยมาแจ้งว่าเออหมาสาวติ๊กเขาปั้นหายเด้อหนนะ
ครับ เขาเป้าหายเดี๋ยวพี่น้องถามเนาะไปใส่
แม่นพี่น้องอยาก
มันหายจำไปใส่บลู
นั่นแหละ
ถ้าเขาเอาไปเลี้ยงก็ก็อย่าดอกไปเบิ่งมันแหน่นะ
เนาะ
ถ้าเขาบ่ไปเลี้ยงครับไม่รู้มันไปใส่หาบ่เจอเมื่อยหาแล้ว
หาบ่เจออยากมาแจ้งพี่น้องพี่น้องสิถามหาหมาไปยังอยู่ครบอยู่บ่
<laughs> มันอยู่พุทโธ
คู่มือสาวติ๊กสิบอกในคอมเมนต์เลยว่าอยู่ครบแต่มือนี่อยากมาแจ้งว่ามันหายแล้วเด้อ
อืม มันหายมันหาย
มือในมือที่สามเลยแสดงว่า
สามแล้วบ่มาแล้ว
อืมบอกเคนสาวติ๊กกับรัศมีแถวนี้ก็เลาะเบิ่งเลยเผื่อว่ามันตายก็บ่เจอ
หาเมื่อแล้ว แม่มันก็ต้องมา
แสดงว่ามันหายมีคนเอาไปฮะแหละ
แม่มีคนเอาไปเลี้ยงมันฮู้มันฉลาดมันขี้เล่น
เนาะ
มันบ่ได้ดุร้ายเนาะ
เออเพิ่นก็เลย
อืม
เออเอาไปเลี้ยงอุ้มก็คือเอาไปได้เลยเห็นนะ
แม่ อา ลูกหลานเขาเจ้าอยากได้เอาไปเลี้ยงก็อย่า
อืมอ่ะ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นี่มาอุ้มเอาไอ้ตัวนี้ไปหัน
เอาไปโลด
เอาไปโลดนี่นี่มาอุ้มเอานี่
ไปเลี้ยง เปลือง